คืออะไรจะไม่พ่อกินเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเอาไปให้ดู
ไหนไม่ต้องเดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวมันคืออะไรเดี๋ยวบอกพ่อก่อนอันนี้มันคืออะไร กระดาษเหรอ มันคืออะไรคะ
ขนม
แล้วขนมอะไรคะบอกก่อนสิคะ
คือขนมหมากฝรั่งค่ะ
ถ้ากินมากๆแล้วจะเป็นทานมากๆแล้วจะเป็นไงหรือเปล่าคะ
อ้วน
อ้วนโอ้โหแล้วนี่อ้วนไหมเนี่ย
และ พุงใหญ่
<laughs> พุงใหญ่เลยโอ้โห แล้วจะไม่พ่อทานใช่ไหมโอ้เดี๋ยวพ่อก็อ้วนน่ะสิลูก
พ่อก็อ้วนอยู่แล้วเนี่ย
อ้าวเจริญแล้วพ่อไดเอทอุตส่าห์ไม่ออกกล้องนะพ่อกำลังไดเอทอยู่เนี่ย
เอ้า
พ่ออย่าโอ้โหไม่ได้ลูกไม่ได้ช่วงนี้เดี๋ยวกล้องแตก
ก็พ่ออ้วนน่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวกล้องแตกลูกช่วงนี้ไม่ได้เลย
เห็นไหมตอนแล้วว่าคนเนี้ยอ้วนอ่ะ
เดี๋ยวเขารู้หมด
นี่ก็เลยไม่ให้ตูเนี่ยคนเนี้ยอ้วนจะตายเนี่ย
โอ้เดี๋ยว FC ทั้งประเทศรู้จักหมดเลยว่าพ่ออ้วนเดี๋ยว FC ทั้งประเทศรู้หมดเลยลูกพ่ออ้วนพ่อต้องเดินลำบากเลยลูก
แต่พ่อก็พูดว่าอ้วนเนี่ย
อย่างไม่อย่างพ่อเขาบอกไม่ได้อ้วนอย่างพ่อเนี่ยเขาเรียกสมบูรณ์ อย่างน้ำรูปเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสมบูรณ์มากสมบูรณ์มากใช่ไหมอย่างนี้เขาเรียกสมบูรณ์มาก อ้าว
บ้าไปแล้ว
เอ้าจริงเหรอ ยัง
คนเนี้ยอ้วนเนี่ย
ไม่ใช่อ้วนเขาบอกว่าสมบูรณ์อย่างหนูอ่ะไหนดูที่พุงเนี่ยลูกอ้วนไหม
คนไหนที่กินขนมมากๆเนี่ยจะเรียกว่าอ้วน
จริงเหรอ
แต่คนที่กินข้าวที่มีประโยชน์เนี่ย อ้วนอ่ะไม่ใช่เรียกว่าอ้วนหรอกมันเรียกว่าสมบูรณ์
ทำไมอ่ะ มันเหรอ งงนะงงนะงงนะ งงนะ
เนี่ยคนนี้อ้วนเนี่ย
นั่นเหรอ คำก็อ้วนสองคำก็อ้วน โธ่ เดี๋ยวพ่อน้อยใจเดี๋ยวจะโดดน้ำเลยน้อยใจจะโดดน้ำเลยเดี๋ยวมั้ง จะโดดลงน้ำเลยน้อยใจ เดี๋ยวจะโดดลงน้ำเลยโอ้โหมา แต่โทษนะโดดลงน้ำไม่ได้แล้วตอนนี้ใบไม้ฝนกำลังตกพายุกำลังเข้า โอ้โหไม่ไหวละไม่ไหวคำก็อ้วนสองคำก็อ้วนบอกสิเธอเธอจะเอาเท่าไร
คนนี้ก็อ้วนเนี่ยคนนี้
เอาเท่าไรไม่อ้วนเอาเท่าไร
คนนี้อ้วน5,000 ล้านคนนี้อ้วนมากเลย
โอ้โห
อ้วนพันล้านปีก่อนอ่ะ
อย่างตัวเองสมบูรณ์มากเลยนะอย่างตัวเองไม่อ้วนอย่างนั้นแหละบอกพ่ออ้วนอย่างตัวเองไม่อ้วนอย่างนั้นแหละเอ้ย
แล้วเนี่ย
ไหนจับเอวเอวอยู่ไหนเอว เอวหัว เอวหัว ไหล่ ไหล่อยู่ไหนไหล่ ก้น <laughs> เอวหัวไหล่ก้นลองจับดูที่เอาลองจับดูเร็วที่ เอวหัวไหล่ก้น
เอวหัว ไหล่
เอวหัวไหล่ก้นลองดูดิลองดิไหนลองจับดิเอวหัวไหล่ก้นดิ เอว เอวหัว ไหล่ ก้น
ก้น
ก้นหัวไหล่เอวลองเดี๋ยวพ่อพูดแล้วหนูจับตามอันนี้พ่อพูดแล้วหนูจับดูดิได้ไหมอ้าวหนึ่งสองสามดูความสามารถน้ำรูปนะคะเอว เอวหัว ไหล่ก้น ก้น ไหล่ หัว หัว <laughs> เอาไป
น่ะหอมน่ะ
เอวโอ้หอมโอ้ยมีเชฟด้วยโอ้ยมีเชฟ Namroobมีเชฟ โอเคพร้อมค่ะ หนีเลยหนีเลยหนีเลยโอเค